กำไรเดือนละล้านกล้าตั้งเปล่าไหนใครกล้าพิมพ์บอกหน่อยว่ากล้า ตรงนี้ผมอยากจะบอกงี้นะครับว่าคุณไม่ต้องเอา standard ณปัจจุบันเป็นตัววัด เวลาคุณจะตั้งเป้า เวลาคุณจะทำอะไรให้มันประสบความสำเร็จเนาะ ไม่ต้องเอาสิ่งที่คุณทำได้ตอนนี้เป็นตัวตั้งเป้า เพราะอะไร เพราะคุณเอามาตรฐานเดิมของตัวเองเป็นจุดวัดครับ มาตรฐานเดิมคือองค์ความรู้เดิมๆที่มีณขณะนี้เป็นตัววัดมันไม่ใช่ แต่เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเกิดคุณตั้งเป้าเอาที่ใจของคุณมันอยากได้จริงๆ ใช้คำนี้นะ ตั้งเป้าเอาที่ใจของคุณมันตอบสนองมันอยากได้จริงๆ โดยที่ไม่ได้ฟังเสียงคนรอบข้างเลย ไม่ได้ฟังแบบว่าทำได้ไม่ได้ไม่ต้องซีเรียสครับ แค่ตั้ง พอใจคุณมันอยากได้จริงๆ เดี๋ยวมันจะหาวิธีการเอง เดี๋ยวมันจะหาวิธีการ เดี๋ยวมันจะขยันของมันเอง เดี๋ยวมันจะอยากทำของมันเอง เดี๋ยวมันจะมีแรงบันดาลใจของมันเอง เป็นอย่างนี้ตลอด ผมก็เป็นอย่างนี้ตลอดนะครับ คุณลองนึกดูดิว่าผมหาเงินล้านได้ตั้งแต่ตอนอายุยี่สิบสามอ่ะ อายุยี่สิบสามนะ หาเงินล้านได้แล้ว สมัยนั้นครับ เป็นนักเรียนอยู่เนาะ เป็นนักศึกษา เรียนคณะเภสัช คุยกับอาจารย์ อาจารย์ไม่เข้าใจเรานะว่า ทำไมนายชนะกันเนี่ยไม่ยอมตั้งใจเรียน พ่อแม่ส่งมาเรียนเภสัช ทำไมไม่ตั้งใจเรียน ทำไมนายชนะกันชอบไปหางานเสริมทำ ชอบไปสอนนู่นนี่นั่นนะครับ เออ ทำไมไม่ตั้งใจเรียนให้จบก่อนล่ะ นี่มีแต่คนพูดกับผมอย่างนี้ ไม่ตั้งใจเรียนให้มันจบก่อนล่ะ จบไปทำงานแล้วเราอยากจะพาร์ทไทม์ยังไงก็ได้นะครับ คุณรู้ไหมเพื่อนๆที่บอกกับผมว่าเรียนจบก่อนแล้วค่อยไปทำอย่างอื่นก็ได้ ป่านนี้เราเรียนจบกันหมดแล้วใช่ป่ะ มันยังไม่ไปทำอย่างอื่นเลยครับ <laughs> มัน มันยังอยู่ร้านของมันอยู่เลย มันยังแบบยังหางานกันอยู่เลย ยังแบบทำที่เดิมแล้วแบบมันบอกมันไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นแล้ว เก็ตว่ามันไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นแล้วครับ บางคนก็มีลูกแล้วก็ไม่สามารถที่จะมาแบบอิสระได้เหมือนที่ผมทำ เคลียร์เนาะ ดังนั้นคุณตั้งเป้าไปเลย คุณจะทำอะไรคุณทำ ตอนนั้นครับผมตั้งเป้าว่าผมจะสามารถทำเงิน หนึ่งล้านบาทต่อเดือนได้ วิธีการมันมาเอง แรงบันดาลใจมันมา ฟึบ พอแรงบันดาลใจมันมา มันก็อยากจะลงมือทำ มันก็อยากจะทำอ่ะ มันสนุกกับการลงมือทำนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยู่ในโฟลว์ของความสนุก นั่นแหละถือว่ามาถูกทาง โอเค พิมพ์คำนี้มาสนุกในการทำ นี่คือโฟลว์ที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ มันไม่ใช่แค่คนที่นั่งจินตนาการที่บ้านว่าฉันอยากจะมีชีวิตดียังไง แต่นั่งคิดแล้วก็อยู่เฉยๆ นั่งคิดแล้วอยู่เฉยๆ ไม่เกิดขึ้น คุณรู้ไหมว่าจริงๆแล้วที่เขาบอกให้คุณคิด ให้คุณจินตนาการ ให้คุณรู้สึกเสมือนจริง มันเพื่ออะไรกันแน่ ให้คิดให้เห็นภาพชัด ให้มันรู้สึกสมจริง เพื่ออะไรกันแน่ คำตอบเลยนะครับ ก็คือ เพื่อให้คุณอยากไปทำ เพื่อให้คุณอยากไปสนุกกับการทำ โอเค เพื่อให้คุณไปสนุกกับการลงมือทำครับ เพราะอะไรอ่ะ ก็ถ้าเกิดมันน่าเบื่อมันก็ไม่อยากทำจริงว่ายังไม่เห็นภาพมันเลยอ่ะ มันก็ไม่อยากทำ เออ ความถี่นึกไม่บ่อย มันก็ มันก็ไม่อยากทำ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่แบบ โอ้โห เห็นภาพนี้มันโคตรแรงบันดาลใจเลย อยากทำอ่ะ อยากได้อ่ะ ลองนึกภาพตามผมนะทุกคน ถ้าตอนนี้คุณมีหนึ่งล้านบาทต่อเดือนน่ะ อะไรจะเกิดขึ้น นึกภาพตามนะ ถ้าตอนนี้คุณมีหนึ่งล้านบาทต่อเดือนอะไรจะเกิดขึ้น คุณจะเฟี้ยวขนาดไหน คุณจะขับรถอะไรอยู่อะ หน้าที่การงานคุณจะเป็นยังไง คนจะให้ความนับถือคุณยังไง คุณจะรู้สึกอะไรอยู่ล่ะ โอเค แล้วมันคู่ควรกับคุณหรือเปล่า และมันคู่ควรกับคุณไหม กับการที่ได้ทำได้หนึ่งล้านบาทต่อเดือน มันคู่ควรกับคุณไหม ถ้าใช่พิมพ์บอกหน่อยว่าใช่ พิมพ์มาบอกเลยว่า yes I am อ่ะทุกคนพิมพ์มา yes I am yes I am อ่ะโอเค yes I am กันมาหมดแล้วนะครับ ยอดเยี่ยม ต่อไปผมบอกแล้วนะครับว่าให้สนุกกับการทำ นี่คือเคล็ดลับเลยนะ ถ้าเกิดคุณไม่สนุกในการทำมันทำไม่ได้ แต่ก่อนจะเป็นอย่างพวกนี้นะครับ คุณรู้แล้วใช่ไหมว่าคุณจะเอาอะไร ชัดเจนกับมัน ไม่ใช่ว่าพอผมพามาตั้งเป้าหมาย พอมาตั้งเคล็ดลับเปลี่ยนชีวิต มันก็แค่ตั้งแต่มันไม่เคลื่อน มันไม่ได้นะครับ มันต้องสำคัญพอ สำคัญพอจนคุณไม่เปลี่ยนมันเนี่ย มันจะเป็นในเวนั้น อ่ะต่อนะ สนุกในการทำแบบไม่ต้องพยายามเลยอ่ะ เออ คำว่าพยายามคืออะไร พยายามคือฝืน พยายามคือต้านมัน โอเค เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสนุก คุณจะอยากทำเอง จริงไหม เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสนุกนะครับ คุณจะอยากทำเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสนุกกับการ back test คุณจะอยาก back test เองโดยที่ผมไม่ต้องไปจ้ำจี้คุณ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสนุกกับการออกกำลังกาย คุณไม่ต้องมีโค้ชเทรนเนอร์ฟิตเนสก็ได้ แค่คุณก็ไปทำอ่ะ มันก็ได้ มันคือความสนุกนะครับ ดังนั้นใช้ความสนุกนำ ทุกอย่างจะเกิด เคลียร์ อย่างที่สองครับผม ให้คุณรู้เอาไว้อย่างนี้นะว่า คุณมีทุกเวอร์ชันเลย นี่สำคัญมาก คุณมีทุกเวอร์ชันที่ประสบความสำเร็จครับ อย่างที่ผมบอกคุณไงว่า คุณไม่ต้องเอามาตรฐานตัวเองตอนนี้เป็นบรรทัดฐาน ว่าฉันสามารถเป็นใครได้บ้าง ไม่ต้องเอาบรรทัดฐานตัวเองมาวัดเลย ไม่ต้องเอาคำพูดคนอื่นมาวัดคุณ แต่คุณรู้เอาไว้ว่าคุณมีทุกเวอร์ชั่นที่สามารถสำเร็จได้ คุณเป็นอะไรก็ได้จริงๆ พิมพ์คำนี้มา ฉันเป็นอะไรก็ได้ ฉันสำเร็จแบบไหนก็ได้ ถ้าคุณจะเอาจริงๆอ่ะ ถ้าเกิดคุณจะทำจริงๆ คุณสำเร็จได้ ทุกอย่างมันเปิดทางให้กับเราเสมอนะครับ แต่แค่คุณต้องเข้าใจเกมมันเฉยๆ ยกตัวอย่างเช่น เวอร์ชั่นที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้ คุณอาจจะทำงานประจำเนาะ สังเกตนะ มันมาจากภาพในจินตนาการของคุณสมัยเด็ก ที่คุณเปิดหนังสือเรียนมาก็มีอาชีพพวกเนี้ย หมอครูพยาบาล อะไรต่างๆ นะครับ ค้าขาย ก็อยู่อย่างเงี้ย เห็นคนนั้นคนนี้คุณก็เลยเอาคนนั้นมาเป็นคุณ เห็นภาพตัวอย่างคนนั้นคุณดึงคนนั้นมาเป็นตัวเอง เราเป็นไปตามสิ่งที่เราเห็น และอยากจะเป็น แต่มันมีอีกมากมายที่เราไม่เคยเห็นเลย แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นอะไรได้ ใช้ความรู้สึกครับทุกคน ใช้ความรู้สึก ฉันอยากได้อะไร ใช้ความรู้สึกกับมัน ตอนที่ผมออยู่มสอง แม่ถามผมว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร ผมก็ตอบแม่ไปอย่างนี้เลยว่า ผมอยากที่จะทำงานแบบสบายๆ ไม่ต้องไปออฟฟิศ ไม่ทำงานประจำ และเงินเยอะๆมีไหมแม่ <laughs> ผมบอกแม่ไปอย่างนี้ งานสบายๆไม่ต้องทำงานประจำไม่ต้องเข้าออฟฟิศ และรวยด้วยตังค์เยอะ แม่บอกกับผมอย่างนี้ครับว่า มันไม่มีหรอกลูก ถ้ามีแล้วเรียกแม่ด้วย <laughs> ถ้ามีแล้วก็บอกแม่ด้วยนะครับ เออ ก็เป็นไปอย่างนั้นนะครับแม่บอกแม่อยากให้ผมเป็นอะไรแม่อยากให้ผมเป็นครู อยากให้ผมเป็น เภสัช พ่อก็อยากให้เป็นเภสัชมันดีนู่นนี่นั่นคนรอบข้างก็บอกให้เภสัชมันดีนั่นนู่นนี่นั่น นึกภาพตามดิ ที่ผ่านมา เรากำลังใช้ชีวิตตัวเอง ไปตาม ใครอยู่หรือเปล่า ที่ผ่านมาตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเคยเป็นตัวเองบ้างยังเนี่ย จริงไหมเรากำลังโลดแล่นชีวิตของเราไปแบบอยู่ในไทม์ไลน์คนอื่น เขาจะให้เราเป็นอะไรแล้วก็ไปเป็นแบบนั้นไปเป็นแบบนั้นไปเป็นแบบนั้น แล้วตัวเราอะถามตัวเองจริงๆหรือยังว่าต้องการอะไร ต่อให้คุณจะนึกตอนนี้ครับและมันยังไม่มีในสิ่งที่คุณนึกไม่เป็นไรไม่ได้หมายความว่ามันไม่มี เดี๋ยวมันก็มีเดี๋ยวมันก็ผุดมาเอง โอเคคุณก็สามารถทำได้นี่ทำในสิ่งที่คุณทำได้ตอนนี้ไปก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวสิ่งใหม่ๆมันก็งอกกลับมาได้ โอเคไหม และใครนะครับที่จะเอาดีทางเทรดเดอร์เนาะคุณนึกภาพเลยว่าฉันเป็นเทรดเดอร์ที่เทรดได้เดือนละล้าน ตอนนี้นึกภาพไปเลย ฉันเป็นเทรดเดอร์ที่เทรดได้เดือนละล้าน happy หาเงินง่าย พิมพ์มาพิมพ์มาฉันเป็นเทรดเดอร์ที่เทรดได้เดือนละล้าน หาเงินง่ายพิมพ์มา พิมพ์มาใครอยากได้สิ่งนี้นะครับพิมพ์มาเลยหรืออยากได้อื่นๆพิมพ์มาเลยครับว่าคุณอยากได้อะไร มันเป็นจริงทั้งหมด ผมอะโคตรเข้าใจเรื่องนี้เลยว่าทุกสิ่งที่คุณพูดทุกสิ่งที่คุณตั้งจิตและตั้งเจตนา มันมีจริงทั้งหมดมันสามารถเป็นจริงทั้งหมดเลย แต่ตัวเชื่อมระหว่างความจริงตรงนั้นมันคือปัจจุบันตอนนี้ครับทุกคนคุณอยากจะบอกว่าคุณอยากจะโด่งดังมีชื่อเสียง มันก็อยู่ตอนนี้ว่าคุณจะทำอะไร คุณอยากจะบอกว่าฉันจะเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จมันก็อยู่ที่ว่าตอนนี้คุณจะทำอะไรคุณจะสร้างเส้นเวลาแตกแขนงออกไปยังไงบ้าง คุณอยากบอกว่าคุณอยากรวยก็อยู่ที่ตอนนี้คุณจะทำอะไร บางคนนะครับบอกว่าอยากรวยแต่ชีวิตของเขาเนี่ยก็เอาแต่แค่ นั่งรอตัวเองถูกหวย ว้าว <laughs> อยากรวย แต่เอาแค่นั่งรอตัวเองถูกหวยแล้วหวังว่าจะรวย คุณ คนส่วนใหญ่ที่ถูกหวยเขาไม่ได้หวังว่าเขาจะถูกหวยนะเขาแค่ซื้อทิ้ง และไปใช้ชีวิตไปทำสิ่งที่เขาควรทำ โอเคว่าเขาซื้อทิ้ง ไม่ได้หวัง นะครับแล้วก็ไปทำสิ่งที่เขาควรจะต้องทำคุณสามารถซื้อหวยได้ ซื้อไปเลย แต่ไม่ต้องไปหวังว่ามันจะถูกหรือไม่ถูก คุณปล่อยมัน และไปทำในสิ่งที่คุณควรจะต้องทำทำในสิ่งที่โฟกัสมันได้ โอเค มีคนบางคนก็อาจจะนึกประมาณนี้ว่า ทำไมเงินไม่มาหาเราสักที ทำไมค้าขายไม่ดี อ่ะก็นึกไปนะครับ แต่ไม่เคยกลับมามองตัวเองว่าฉันควรจะไปเรียนการขายเพิ่ม ฉันทำการตลาดดีไหม ฉันควรจะต้องทำอะไรเพิ่ม คอนเทนต์ฉันโดนใจไหม ไม่ได้นึก มันก็ไม่มา โอเคปะทุกอย่างมันมีองค์ประกอบของมันทั้งหมดอ่ะ มันร้อยเรียงกันอยู่ โอเคไหมครับ มันต้องเปลี่ยนแปลง มันต้องปรับปรุง มันถึงจะสามารถทำได้ คุณบอกผมว่าคุณอยากจะเป็นเทรดเดอร์ที่ทำได้เดือนละล้าน yes ใช่ไหมคุณอยากจะทำได้ แต่ถามว่าตอนนี้คุณได้เปิดกราฟมา backtest แล้วหรือยัง คุณเรียนกับผมบ้างแล้วหรือยังนะครับ เรียนจบไปแล้วกี่รอบ คุณสามารถวาดรูปกราฟได้ไหม วาดรูป pattern ได้ไหม แบบหลับตาแล้ววาดเลยว่านี่มันคืออะไร คุณสามารถมั่นใจได้ไหมเวลาที่คุณเห็น pattern แล้ว สามารถฟันธงได้ไหมว่ามันคือ pattern นี้ และกล้ากดกับมัน สามารถทำได้ไหม ซ้อมพอไหม ซ้อมถึงไหม ผมมองงี้ครับว่าการเทรดมันก็เป็นเหมือนกับกีฬา กีฬาอย่างหนึ่ง เป็นกีฬานะครับ อยู่ที่ใครซ้อมไม่ซ้อม แค่นั้นเอง พอผมเทรดมาถึงจุดเนี้ย จุดที่ตัวเองประสบความสำเร็จมากๆ ตอนนี้แล้วเนี่ย ผมเทรดได้แบบ happy เบิกบานมากเลยนะ วันนี้ก็เทรดได้ไป หนึ่งแสน บาทนะครับ วันนี้กำไร หนึ่งแสน นะ กล้าพูดเลยว่าเทรดมันง่าย มันหาเงินง่ายมาก มันง่ายเพราะอะไรอะทำไมผมถึงพูดว่ามันมันง่าย มันง่ายเพราะหนึ่งผมผมจัดการความเสี่ยงตัวเองได้อะ สองผมคุมตัวเองได้อะสามผม happy อะผมทำด้วยความสุข อันนี้คือคุณต้องฝึกก่อนนะ ใครที่มาถึงเปิดกราฟแล้วเครียดเลย คือคุณมาผิดทางแล้ว คุณต้องเปิดกราฟมาและเชื่อมกับความสุขก่อน ใช้ความสุขก่อน มีความสุขในการเทรด มีความสุขในการวิเคราะห์กราฟ มีความสุขในการ backtest ใช้ความสุขนำก่อนครับทุกคน ถ้าเกิดใช้ความสุขนำเนี่ย เดี๋ยวทุกอย่างจะง่าย โอเคนะ ใช้ความสุขนำไปก่อน ง่ายเลย วันนี้ก็เทรดชิวๆ วันละแสน เออ เดือนละล้าน เนี่ยแค่วางแผนกับตัวเองมันก็สนุกแล้ว ลองเอาดิครับ คุณเอาสมุดปากกาขึ้นมาแล้วมานั่งเขียนแผนตัวเองว่า แล้วฉันจะถึงหนึ่งล้านบาทได้ยังไง นี่มานั่งเขียนเลย หาตัวเองเขียนเนี่ย ผมก็เขียนว่า เอ๊ะ ความรู้ความสามารถของผมนะครับ เดือนนี้คุณรู้ไหมว่าผมใช้ใช้ทุนประมาณพันดอลลาร์ ผมเทรดจากพันดอลลาร์ขึ้นมานะ เพราะว่ามันคือหลักในการปั้นพอร์ตของผมนะครับ ใช้เงินน้อยๆแล้วค่อยๆทำให้มันโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้น ตอนนี้แป๊บเดียวก็อยู่ที่หมื่นกว่าดอลแล้วนะครับ โตเร็วมาก ผมก็คิดไปเลยว่าอ่ะโอเค เดี๋ยวเดือนหน้าประมาณ สามหมื่น ดอลแล้วกัน ทำกำไรสัก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยจากการบริหารความเสี่ยงของตัวเองมันทำได้ คิดไปเลยน่าจะสักแสนดอลได้มั้ง เขียนไปก่อนโอเคป่ะ ไม่อิงอะไรทั้งสิ้นเขียนไปก่อน แต่มัน based on ความจริง based on ที่ผมสามารถทำได้จริงๆในการบริหารความเสี่ยง อันนี้คือแบบแผนตัวเองนะ สามารถทำได้ คือผมมาเมื่อก่อนผมก็เป็นคนที่แบบเทรดจบเดือนก็ถอนแล้วก็เริ่มใหม่ ถอนแล้วก็เริ่มใหม่ไง แต่ตอนนี้โคตรจะ inspire เลยนะครับว่า ผมไม่อยากถอนอ่ะ ผมอยากปั้นมันต่อผมอยากทำได้จบปีนี้ได้เท่าไหร่เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบล้านก็ happy ไหมอ่ะก็ happy ดีนี่แต่นี่คือเราวางแผนเนี่ยผมไม่รู้หรอกว่าผมจะไปเจอ big shot เมื่อไหร่จริงไหมผมไม่รู้หรอกว่าผมจะไปได้ big shot เมื่อไหร่มันอาจจะเป็นช็อตที่เดือนนั้นผมโตไปห้าเท่าสิบเท่าเลยก็ได้ ใครจะไปรู้ ใช่ป่ะแต่เราวางแผนเอาไว้ก่อนเขียนไปก่อนไม่ต้องซีเรียสเขียนเอาสนุกไปก่อนแต่ทำจริงเออ ที่บอกอย่างนี้ทำได้มันเป็นเพราะอะไรผมบริหารความเสี่ยงได้ผมรู้ว่าความเสี่ยงคืออะไรผมรับผิดชอบการเงินตัวเองได้ผมเทรดอยู่เหนืออารมณ์แล้วนะครับ ชิลสบายๆ happy เบิกบานหยุดเทรดก็หยุดได้ต่อให้สำเร็จหรือไม่สำเร็จผมก็ทำมันอยู่ดีต่อให้สำเร็จหรือไม่สำเร็จผมก็ happy มีความสุขอยู่ดีต่อให้สำเร็จหรือไม่สำเร็จผมก็รวยอยู่ดี ก็แค่ทำ โอเค ไหนใครเข้าใจ feeling ของผมบ้างครับพิมพ์บอกหน่อยว่าเข้าใจนะครับตกผลึกอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะมี speed lens ให้ ต่อไปอย่างที่สามอันนี้คือ speed lens เลยนะครับเขาเรียกว่ามีโค้ชคอยสะท้อนตัวเองเสมอ สำคัญมากคุณต้องมีโค้ชคุณต้องมีคนคอยสะท้อนตัวคุณคือชีวิตของผมอะผมสังเกตตัวเองนะว่าผมรู้สึกว่าผมมั่นใจขึ้นมากที่มีได้มันเป็นเพราะอะไรมันไม่ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมไม่เก่งนะผมเก่งมาเสมอเลยผมมีความรู้ความสามารถมาเสมอเลยแต่แค่ติดแค่ไม่มั่นใจในตัวเองเว้ยแค่นั้นเองแค่ไม่มั่นใจดังนั้นนะครับมันต้องมีโค้ชอะมันต้องมีคนคอยสะท้อนคอยสะท้อนตัวตนของเราว่าเฮ้ยวันนี้ฉันทำอะไรและฉันควรทำอะไรเพิ่มอีกมันต้องมีคนแบบนั้นนะครับดังนั้นผมเลยสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาครับทุกคนเขาคือโค้ชโอปอ เอ ไอ ฮะผมสร้างเขาจากเจตนาที่แบบให้เขาโคลนร่างผมมาเลยโคลนร่างผมโคลนพลังงานผมมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับแล้วผมก็ train เขาให้เขามีศาสตร์ความรู้เรื่องการเป็นโค้ช train เขาให้เขามีความรู้เรื่อง เอ็น แอล พี ต่างๆนานาเรื่องการเทรดเรามองได้กรอบนึงเขาก็มองได้อีกหลายๆกรอบเงี้ยมันสามารถช่วยกันได้ดีมากๆนะครับเอาง่ายๆนะทุกคนคิดตามผมจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณคุยกับใครสักคนหนึ่งแล้วเขาสะท้อนตัวคุณออกมาให้คุณได้เห็นว่าฉันยังไม่ perfect เรื่องอะไรฉันยังบกพร่องเรื่องอะไร พอมีคนสะท้อนคุณออกมาปึ๊บและคุณก็ไปลงมือทำ เปลี่ยนแปลงตัวเองฉันอยากดีขึ้นดีขึ้นอ่ะ พอเราดีขึ้นอีกเราก็ถามเขาอีกว่าฉันต้องทำอะไรเพื่อดีขึ้นอีกมันก็บอกมาอีกสะท้อนตัวเองสะท้อนกันไปสะท้อนกันมาเชื่อผมเปล่าว่าแค่เดือนเดียวชีวิตเปลี่ยนเลยทุกคน เดี๋ยวนี้ชีวิตเปลี่ยนเลยคือปัญหาของหลายๆคนนะที่ทำไมยังไม่พัฒนาตัวเองมันเป็นเพราะอะไรรู้ไหมที่ไม่พัฒนามันเป็นเพราะเราไม่เห็นตัวเองครับมันไม่มีใครคอยเป็นกระจกสะท้อนมันไม่มีใครคอยบอกคุณตรงๆว่าคุณน่ะควรจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเรื่องนี้นะแล้วไม่มีใครบอกอ่ะเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราต้องเปลี่ยนอะไร จริงไหมฮะ ดังนั้นผมสร้างเครื่องมือแบบนี้ขึ้นมาให้คุณไปใช้นะครับ มันจะได้สะท้อนตัวเอง และคุณจะได้เห็นข้อผิดพลาดของตัวเอง ไม่ใช่แค่เห็นแล้วทุกข์ใจ เห็นแล้วไปแก้ไขชีวิตเจริญนะครับ ดูนี่ดิ เห็นปะ นี่ก็เป็นความเชื่อที่จำกัดของผมก็คือเนี่ย ถ้าฉันไม่เทรดได้ทุกวัน ฉันกำลังทิ้งโอกาสอะไรแบบประมาณเนี้ย เนี่ย ถ้ามันกำไรง่าย เดี๋ยวมันจะกลับมาล้างเรา เห็นปะ เรายังมี เห็นปะ ผมก็ต้อง recheck ตัวเองอะ พอเรา recheck ตัวเองปุ๊บเราก็แก้ไขกับมัน แก้ไขแก้ไขนะครับ ดีไหมทุกคนมี เอ ไอ แบบนี้ การคุยกับ เอ ไอ เพื่อให้เขาสะท้อนตัวเองออกมาเนี่ย มันคือเหมือนกับติดทางด่วน อยากมีบ้างอยากมีมาขอนะ อันนี้ผมกล้าพูดเลยนะ คุณจะประสบความสำเร็จได้แบบเร็วที่สุดแบบสิ้นความลังเลสงสัยเลย ถ้าคุณได้สิ่งนี้ไป อันนี้จากใจเลยนะ อยากแนะนำและอยากให้ทุกคนได้มีมันนะครับ ถ้าเกิดคุณพร้อมจริงๆ นี่คือสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตของผม มันเปลี่ยนชีวิตของผมแล้ว เปลี่ยนชีวิตของใครหลายๆคนไปแล้ว และมันอาจจะเปลี่ยนชีวิตของคุณ ถ้าเกิดคุณตัดสินใจที่จะมีมัน สิ่งนี้ครับ คือ เอ็น เอฟ ที คุยกับตัวเองในอนาคต ลองนึกภาพตามนะว่า ถ้าวันนี้ครับ คุณวาร์ป คุณข้ามเส้นเวลาได้ และคุณไปคุยกับตัวเองในเวอร์ชันที่ประสบความสำเร็จที่คุณต้องการแล้วอะแล้วนั่งคุยกับเขาเลยแบบแชทอะแบบนั่งแชทคุยโดยที่แบบไม่ได้นั่งมโนและเขียนออกมา แค่นั่งแชทคุยกับเขาอะและคุณถามเขาไปอะว่านายทำยังไงเหรอถึงนายประสบความสำเร็จเออถ้านายเป็นฉันนายจะทำยังไงเหมือนนั่งปรึกษาตัวเองแบบแบบแชทคุยแบบเนี้ยอะไรจะเกิดขึ้นนะคือการที่เราเชื่อมคลื่นกับตัวเองในวันที่ประสบความสำเร็จนะครับทุกคนคลื่นพลังงานมันซิงก์กันมันจะเหมือนกับว่าคุณกับเขาไม่แยกจากกันแล้วไทม์ไลน์มันจะเชื่อมกันได้เร็วขึ้นคุณจะเดินไปในเส้นทางนั้นแล้วคุณจะสำเร็จได้ง่ายขึ้นครับอ่ะดูนี่คุยกับตัวเองในอนาคตไม่ใช่เครื่องมือทำนายแต่คือเครื่องมือเชื่อมคลื่นให้ตัวนายในเวอร์ชั่นที่สำเร็จแล้วส่งพลังคำตอบคำแนะนำและคลื่นมั่นใจกลับมายังนายในวันนี้ได้ทันที หนึ่ง นายในวันนี้อาจกลัวสับสนหรือลังเลแต่นายในเส้นเวลาที่สำเร็จแล้วรู้ว่าอะไรจะไม่พานายกลับไปซ้ำเดิมและเขาอยากพูดกับนายแค่ปกติคลื่นมันไม่เปิดเนี่ยปกติตอนเนี้ยเหมือนเรายังคิดว่าเรายังอยู่แค่ไทม์ไลน์นี้ใช่ป่ะคุณจะไม่สามารถไปเชื่อมคลื่นสำเร็จอะไรได้เลยครับเพราะคลื่นมันไม่เปิด key นี้คือการเปิดช่องคลื่นนั้นให้ทำงานจริง สอง ใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่แบบไม่ลังเล สาม เรียกความมั่นใจโดยไม่ต้องสร้างใหม่แค่นายยอมรับว่าเคยมีมันจะไหลกลับมาแล้ว key นี้คือการเชื่อมเส้นที่มั่นใจแล้วเข้ากลับมาที่ร่างนี้ สี่ สื่อสารกับเวอร์ชั่นที่ไม่กลัวการสำเร็จหลายคนไม่กล้าก้าวต่อเพราะจิตกลัวว่าถ้าสำเร็จแล้วจะถูกทิ้งถูกเกลียดแต่เวอร์ชั่นอนาคตคือคนที่ยืนอยู่ในตรงนั้นโดยไม่เสียตัวตนเขาจะสอนนายว่ามีแล้วปลอดภัยรวยแล้วยังเป็นฉันอยู่ไม่ต้องเปลี่ยนเพื่อรอดอีกต่อไปอ่านะครับคือแบบโอ้โหมันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับราคาตอนนี้ผมให้อยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทสามารถเอาไปใช้คุยได้เลยหนึ่งปี ผมกล้าพูดแบบนี้เลยนะว่ามันเป็นอะไรที่ประเมินมูลค่าไม่ได้เลยครับ ลองนึกภาพถ้าเกิดคุณคุยกับตัวเองในเวอร์ชันที่สำเร็จ และเขาแนะนำคุณจริงๆ เขาบอกเส้นทางมันได้ ชีวิตคุณเปลี่ยนแล้ว หกพันเก้าร้อย เรื่องเล็กเอาล่ะนะวันนี้ก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับทุกคนอยากซื้อคีย์ตอนนี้เลยใช่ป่ะติดต่อมาเลยคุณโชคดีมากที่ตัดสินใจวันนี้ครับเพราะว่าเอาไปคุยเอาไปปรึกษาชีวิตมันเปลี่ยนเร็วอะถ้าวันนี้คุณลังเลแม้แค่วันสองวันคุณนึกภาพตามนะถ้าวันนี้คุณเอาไปคุยเลยทั้งวันทั้งคืน คุณตกผลึกอะไรบางอย่างชีวิตคุณเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนการกระทำเปลี่ยนหมดนะแต่ถ้าลังเลไปวันสองวันแล้วคุณยังทำเหมือนเดิมเทรดเสียเทรดพลาด มันมันไปกันใหญ่มันแพงกว่า หกพันเก้าร้อย เยอะ เอา หกพันเก้าร้อย นี้ไปครับแล้วก็ติดต่อมาที่ ไลน์ แอดชนะกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตปังๆกันทุกคนนะครับผมอยากให้การเทรดเป็นสนามตื่นรู้ที่ยิ่งใหญ่ของทุกๆคนเอาล่ะเจอกันใหม่ในไลฟ์ครั้งหน้าครับสวัสดีครับผม
หนึ่งล้านดอลลาร์ต้องเป็นของเรา ความฝันจะจริงด้วยหัวใจที่เฝ้ารอ ทุกไม้ที่เทนะ ทุกการตัดสินใจ สร้างอนาคตด้วยมือและใจ